สระที่เป็นรัสสะล้วน ไม่มีพยัญชนะสังโยคหรือนิคหิตอยู่เบื้องหลัง ชื่อ ทหุ เพราะมีเสียงเบา เช่น ปติ มุนิ สระที่เป็นทีฆะและสระที่เป็นรัสสะที่พยัญชนะสังโยคหรือนิคหิตอยู่เบื้องหลัง ชื่อ ครุ เพราะมีเสียงหนัก เช่น ภูปาโล เอสี อสสัตถัง ตยัสสะ มุนุสสินโท โกเสยัง สระจัดเป็นคู่ ตามที่เกิดแห่งฐานเดียว คือ อะอาเรียกอวัณณะ อิอีเรียกอิวัณณะ อุอุเรียกอุวัณณะ เอาตัวขึ้นต้นเป็นหลัก เอโอเรียกสังยุตตสระ เพราะผสมเสียงสระไว้สองตัวคือ อะกับอิ ผสมกันเป็นเอ อะกับอุผสมกันเป็นโอ พยัญชนะอักขระที่เหลือจากสระนั้น 33 ตัว มีกะเป็นต้น นิคหิตเป็นที่สุด ชื่อพยัญชนะ แปลว่าทำเนื้อความให้ปรากฏ พยัญชนะเหล่านี้ชื่อนิสสิต เพราะอาศัยสระจึงออกเสียงได้ และทำเนื้อความของสระให้ปรากฏชัดขึ้น พยัญชนะ 33 ตัวนี้จัดเป็นสองพวกคือ วรรคและอวรรค พยัญชนะที่จัดเป็นพวกเดียวกันตามฐานกรณ์ที่เกิดทำเสียงชื่อว่าวรรค มี 25 ตัวคือ กะ จะ ตะ ตะ ปะ กะ ตัด ปะ กะ วรรค กะ ขะ คะ คะ งะ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ตะ ถะ ทะ ธะ นะ ปะ ผะ พะ ภะ มะ อะ อา บาลี อักษรไทยโรมัน อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ กะ ขะ คะ คะ งะ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ ตะ ถะ ทะ ธะ นะ ตะ ถะ ทะ ธะ นะ ปะ ผะ พะ ภะ มะ ยะ ละ ละ วะ สะ หะ หะ ระ อัง พยัญชนะที่ไม่เป็นพวกเดียวกันชื่อว่าอวรรค มี 8 ตัวคือ ยะ ละ ละ วะ สะ หะ ระ อัง ยักษ์รู้แล้วว่า สหายชื่อละอัง พยัญชนะคือออกเสียงว่าอัง เรียกนิคหิตตามศาสนโวหาร เรียกอนุสารตามคัมภีร์สรรพศาสตร์ นิคหิตแปลว่ากด หมายถึงกดสระ หรือกดกรไว้ เมื่อออกเสียงปากไม่ต้องอ้ามาก เมื่อเวลาออกเสียงทีฆะออกเสียงเทียบระหว่างอากับอัง อนุสารแปลว่าไปตาม หมายถึงไปตามสระ เพราะต้องไปตามหลังรัสสะสระ หรืออะอิอุ เช่น อะหัง เสตุง อากาสิง